โรงเรียนอนุบาลนิจจานุเคราะห์ ตั้งอยู่เลขที่ 140 หมู่ 5 ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย
นิจจานุเคราะห์แจ่มใส ผูกจิตใจ ความรักและสามัคคี เราจะอยู่ร่วมกันดุจน้องพี่
วิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม
โรงเรียนอนุบาลนิจจานุเคราะห์มีเอกลักษณ์คือ รักและช่วยเหลือค่ะ
อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวย พูดจาไพเราะ ใช้คำขิงข่า
โรงเรียนสร้างรากฐานชีวิตแก่นักเรียน ด้วยอัตลักษณ์ ไหว้สวย พูดจาไพเราะ มารยาทดี สุภาพ ยิ้มง่ายไหว้สวย เป็นวัฒนธรรมไทยที่มีสืบทอดกันมายาวนาน การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมด้วยการยิ้ม การไหว้และการทักทาย จะเป็นผลในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม ให้ผู้ที่พบเห็นมีความชื่นชมรักใคร่เอ็นดู เพราะสร้างเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของนักเรียนที่เป็นรูปธรรม สามารถแสดงถึงพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น
ผูกจิตใจ ความรักและสามัคคี เราจะอยู่ร่วมกันดุจน้องพี่ สอทอมีเสน่ห์มิรู้ลือ เราเป็นนักเรียนคนไทย ผดุงไว้ซึ่งชาติศาสน์กษัตรา
เอกลักษณ์ของโรงเรียน รักและช่วยเหลือ การให้เกียรติและเคารพทุกคน ปฏิบัติต่อผู้อื่นดังที่เราอยากให้ผู้อื่นรัก ปฏิบัติต่อกันอย่างเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ กิจกรรมพี่ช่วยน้องในช่วงเวลาตอนเช้าของทุกๆวัน ตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาล 3 ได้ฝึกการเป็นผู้นำคนเก่งมารับส่งน้องๆที่ประตูหน้าโรงเรียน ซึ่งเป็นการส่งเสริมประสบการณ์ตรงให้กับนักเรียน มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ในบรรยากาศแบบครอบครัว ระหว่างพี่ดูแลน้อง นอกจากนี้ โรงเรียนส่งเสริมปลูกฝังวัฒนธรรมไทย ประเพณีที่ดีงาม เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกับทางโรงเรียน เป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม สามารถปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และภูมิใจในความเป็นไทย สืบทอดประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น